เลยนะครับผมวันนี้นะครับก็คุณนนท์
เชิญทางกองอำนวยการนะครับ
Channel นะครับ พาทุกท่านนะครับมา
กาแฟด้านนี้ก็มีนะครับทางกองอำนวยการเราก็มีกาแฟบริการนะฮะ
ชมบรรยากาศนะครับ ของการรับพัดยศนะครับผมของ วัดบ้านสร้างถ่อนะครับผม อำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับตำบลโพนเมืองนะครับผม อันนี้หมู่เป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านเลยนะครับผม นี่นะฮะ
ครับสำหรับครอบครัวผมนะครับวันนี้ก็
อันนี้ก็คือบรรยากาศนะฮะ วันนี้ก็จะมีโรงทานหลายโรงทานเหลือเกิน
มีโรงทานนะครับข้าวต้มนะครับ ก็เชิญเลยนะครับ
อันนี้คือบรรยากาศนะฮะ เยอะมาก มีข้าวผัดด้วยนะคะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับดูแลกันนะครับ
นี่นะฮะ
พิธีการนะครับก็จะเริ่มนะครับ ประมาณ 16:30 น.ตามที่ท่านอาจารย์มรกตนะครับท่านได้แจ้ง
นี่
กำหนดการนะครับ จากนั้นก็พยายามนะฮะว่าเวลาพอเข้าพิธีการแล้ว ทางโรงทานถ้ายังไม่หมดยังไงก็ขอความกรุณานะครับว่าให้หยุดก่อน นะครับให้หยุดก่อนเพื่อความเป็นระเบียบ นะครับสำหรับพี่น้องก็เชิญเข้ามาในเต็นท์นะครับที่เราเตรียมไว้ ด้านหน้าศาลานะครับให้เขามานั่งกันข้างในให้เพื่อเป็นความระเบียบเรียบร้อยนะครับ
อันนี้โรงทานนะครับ บรรยากาศนะฮะ นี่นะครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่ปภรนะครับขอให้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลนะครับเรื่องรถนะครับการสัญจรไปมา ร่วมกับทางสถานีตำรวจภูธรเหล่าสุโก้ นะครับในการจัดการรถให้จอดให้เป็นระเบียบ อ๋อสวัสดีครับท่านสัสดี ครับท่านสัสดีอำเภอนะครับก็เพิ่งเดินทางมาถึงแล้วฮะ
อันนี้นะครับก็คือจะเป็นโรงทานนะฮะ เฮ้ยเขาแจก อยากกินขนม เดี๋ยวเราจะไปเอาขนมกัน
พี่น้องครับช่วงระยะเวลานี้นะครับเปิดให้เต็มที่นะครับสำหรับโรงทาน นะครับกราบขอบพระคุณทุกที่นะครับโดยทุกนี่อยู่ใกล้ๆนะครับพี่น้องทั้งหมดทุก
อันนี้บรรยากาศของ
นะครับมือนี่ช่วงหวานอยู่เราน้อง
โรงทานของเราของจังหวัดนะฮะ เดี๋ยวคุณนนท์จะเอาขนมก่อน
อ๋อไปต้มช่วงข้าวใกล้กันเถอะ
อยากได้
นะครับ
อย่าเพิ่งแย่งกันนะ
แม่บ้านผมกับต้มช่วงเครื่องที่กันนะครับ
อยากกินเกี๊ยวไอ้โตเกียว
ต้องศึกษานะครับ
โตเกียวไอ้
ประเทศ
โรตีกรอบ
เอาวัดดีวัดดีไป เดี๋ยวหากินเนาะ
โรตีกรอบ
ไหนอันไหนก็เอาไปเลยเด้อ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลภูเมืองนะครับ พยายามกระจายนะครับอย่าอยู่กับจุดนะครับดูแลพี่น้อง
สวัสดีก็เดี๋ยวละ คนเยอะมาก
สิ่งไหนที่พอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไปนะครับ ให้เดินดูตามโรงทานดูที่ว่ารถเข้ามาถ้าที่มีจำนวนน้อย
นะฮะ สัญญาณดีหรือเปล่าครับทุกท่าน
นะครับพวกเราก็ไปช่วยยกของ
โรงทานครูนนท์ยังไม่มานะครับเดี๋ยวนู่นแหละแจกมืดๆค่ำๆหน่อย นี่นะฮะ อันนี้ก็อสมของจังหวัด ครับผม
พวกเราเจ้าภาพร่วมกันทั้งหมดนะฮะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับเราเป็นเจ้าภาพทั้งอำเภอเหล่าสุโก้ นะฮะ
เป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านจ้ะ
แต่ตัวหลักก็คือเขตตำบลคนเมืองและพี่น้องชาวบ้านท่าถ่อนะครับ
อันนี้ของเราอยู่ตรงนี้นะฮะยังไม่ได้เอาของมาวาง ไปก่อน ไปทางนู้น
แป๊บๆนะครับเห็นน้องสาวนะครับแพทย์ประจำตำบลเหล่าสุโก้
<chuckles> ฉันได้อันเนี้ยดูสิเนี่ยอันเนี้ย
นะครับ
คือได้อันนี้
ฝ่ายปกครองนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเป็นบางส่วน นะครับเพราะว่าเวลาของเราก็ประมาณ 16:30 น.นะครับ
อันนี้เขาไปเอาข้าวผัดกัน ดูอันนี้เอาข้าวผัด
ตามกำหนดการที่พระเดชพระคุณท่านจะเดินทางมาถึงนะครับท่านประธานเจ้าคณะภาค 10 นะครับ
อันนี้จากโรงเรียนวัดโรงเรียนบ้านสร้างถ่อ เนี่ย อันนี้แจกค่ะเขาเรียกว่านะแจกขนม ไอ้แจกข้าวผัด นี่ฮะคนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับจากหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้าน เนี่ย คนเยอะ มีเจ้าคณะมานะครับผม เขาเรียกว่า ประมาณ นานๆจะมีแบบงานอย่างเงี้ยนะครับของทางหมู่บ้านของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านนะครับ ในเขาเรียกว่า <coughs> โอ๊ย เขาเรียกว่า ในทั้งหมดอำเภอนะครับผมทั้งอำเภอเลยของอำเภอเหล่าเสือโก้กเนี่ย จะมี พระที่จะต้องได้รับยศนะครับได้รับยศ แต่ มีที่วัดบ้านเราเนี่ย โอเคคือได้รับ ยศ พระหนึ่งรูปนะครับ อันนี้เราก็เข้ามาดูบรรยากาศตอนที่เขาจัดสถานที่ ที่รับ ยศนะครับนี่นะครับ ของวัดนะครับผม คณะตำบลของวัด อันนี้ก็จะรอให้ทางท่านผู้ใหญ่นะฮะ เข้ามานะครับผมนี่นะฮะ ของอำเภอของตำบลนะฮะ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามเป็นฤกษ์ที่ดีแล้วก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับของหมู่บ้านบ้านสร้างถ่อนะครับที่ ได้รับ เขาเรียกว่าอะไร
ครับ
พระนะครับ
ฝ่าย นิติบัญญัติฝ่าย
ของหมู่บ้านนะฮะได้รับพัดยศนะฮะ
เทศบาลนะครับเทศบาลตำบลบนนะครับ การนำโดยของท่านนายกสมัยสดานะครับ
นี่นะฮะ
พร้อมท่านรองนะครับท่านแก้วไพฑูรย์การจนวัฒน์
เราหมู่บ้านเราก็เลยรู้สึกภูมิใจตื้นตันนะครับผม
เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะฮะ
นี่นะฮะ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันดีมากนะฮะ ในหมู่บ้านคนเยอะจริงๆนะครับเพราะคิดดูสิทั้งอำเภอตำบลแต่ละจังแต่ละ
ทีมงาน
อำเภอแล้วก็แต่ละหมู่บ้านน่ะ รวมๆกันน่ะ
ปา หญิงมานี่
ดูสิ เยอะมากคนเยอะจริงๆ นะฮะ อันนี้เขามีกำหนดประมาณ4 โมงเย็น4 โมง5 โมงเย็นนะฮะแต่ว่า คือตอนนี้ คนก็ขนาดนี้แล้วอะ <chuckles> คนเยอะ นะฮะ ข้าวฟ่างหิวเหรอ ฮะ <chuckles> อร่อยเปล่า <chuckles> นี่นะฮะ คนเยอะมากนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับ ทักทายหน่อยค่ะทักทายหน่อยค่ะสวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีครับอันนี้น้องๆที่เคยมาเล่น MV ให้คุณนนท์นะฮะ นี่หมู่บ้านเรานี่แหละหมู่บ้านสร้างถ่อที่คุณนนท์ทำ MV อันนี้ก็น้องๆที่เคยแสดงด้วยนะครับที่เคยแสดงใน YouTube นะครับที่คุณนนท์ พาที่คุณนนท์ พาไปเล่น MV นี่แหละครับน้องๆในหมู่บ้านนี่แหละบ้านสร้างถ่อ
เจ้าหน้าที่นะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลพลเมืองนะครับ
นี่นะฮะ
ผู้หญิงนะฮะ
โอ้โห
ช่วย
นี่นะฮะ
ดูแลท่านแขกที่เดินทางมาจากทางอื่น
คนเยอะมากนะครับผม
นะครับช่วยดูแลเรื่องน้ำนะฮะ เอาดูแลกันหน่อยนะครับ
อันนี้ยังไม่ทันจะ4 โมงเลย เพราะว่าพิธีก็ยังไม่เริ่มนะครับผม มันก็เยอะอยู่ นี่นะฮะ อันนี้ใครเนี่ย ฟ้าใสเหรอโอ้ยสวยนะเดี๋ยวนี้โตเป็นสาวแล้วนะ <laughs> ทักทายเนาะเพื่อนแฟนคลับ YouTube หน่อย เออ น้องเอ็มน้องแสดงใน MV
สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่ดูแล เรื่องรถนะครับถ้ามาส่งพระเดชพระคุณเจ้านะครับขอให้เปิดประตูโถงฝั่ง
ฮะ
ด้านหน้านะครับด้านทางทิศตะวันตก
สวัสดีค่ะ
นะครับให้ท่านมาส่งแล้วก็ให้ท่านกลับออกไปนะครับช่วยกำกับดูแลหน่อยนะครับ
อ้าวอันนี้อันเหรอ นี่ดูน้องๆ ก็จะมีหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมานะก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าโรงทานแต่ละโรงทานก็ทยอยกันมานะฮะ นี่ฮะนี่โรงทานนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือโรงทานยังมาไม่หมดนะครับนี่ยังอีกเยอะสวัสดีค่ะ โอ้ยน้องอินสวยมาก ฮะ มาตั้งแต่ฮะ <laughs> อุ้ยโทษค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ใครเนี่ย ฮะอันนี้คือใครฮะอยู่นี่
สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาถึง
อยู่นี่ ฮะจำได้สาวสวยอันนี้แหละที่เป็นนางเอก MV เพลงอะไรนะน้ำตาหล่นบนเถียงนาเหรอ
กับข้าวก็มีนะครับเรารออยู่
<laughs> โอ้ย โตกันหมดแล้วนะจ๊ะโตกันหมดแล้วนะจ๊ะ
อาจารย์มาแจกอะไร
วันนี้จะมาวันนี้ไม่นี่อะไรนะขนมปังยังไม่แจกหรอกนู่นน่ะหลังจากนี่แหละหลังจากอะไรนะ หลัง
สำหรับโต๊ะนั่งสำหรับ
ฮะ เออเยอะแต่ไม่อันเนี้ย
ทานอาหาร อยู่ ด้านในของศาลา
เขายังไม่ได้นี่นะ
นาบุญนะครับ
เขาแค่รับเฉยๆเขายังไม่ฉลองถ้าฉลองเขาจะยิ่งใหญ่กว่านี้
ให้นะฮะ เราจะไม่
ฮะ
บริเวณนี้
ถุงอะไร
จะไม่เดินขึ้น
จะเอาถุงอะไรจ๊ะ
ฝั่งศาลา
จะเอาถุงไปใส่นี่เหรอ
พิธี
นี่เลยจ้าเสื้อหนาวเลยจ้า ฮะ เอาเสื้อหนาวเลยจ้าสวัสดีทั้งหมด 1,100 คนอุ้ยดูก่อน จ้า
ไป
นู่นเขาแจกอะไรน่ะข้าวผัดเหรอ เขาแจกข้าวผัดไปนู่นเลย
หนูไม่กินข้าวผัดหนูไม่ชอบข้าวผัด
อันนี้หมดแล้วเนี่ยนี่ฉันก็เนี่ยฉันได้แค่นี้แหละเนี่ยเห็นไหมดูเด็ก็ได้แค่นี้ไปดูลอตเตอรี่สิ
อาจารย์ต้องถือเอาถุง
อะไรนะ
เอาถุงมาหนึ่งใบอ่ะ
ถุงมาหนึ่งใบ เดี๋ยว เอ้ยอย่าถุงฉันมีเอ้ยไปเอาตะกร้านะไปเอาตะกร้าก็ได้
จะ
ครับท่านผู้ใหญ่ของสามหมู่
เอาอะไร
เดี๋ยวเราจะไปเอาตะกร้า
11นะฮะ
ตะกร้าเอาอะไรนะ
เชิญพี่น้องนะครับที่ยังไม่ร่วมทำบุญนะครับอยากจะบริจาคทำบุญ
เอาตะกร้า ไปเอาตะกร้าเพราะว่าเราจะมาเอาลงเอาเรามาของเราจะมาเอาของกันนะฮะ
นะครับปัจจัยก็เชิญทางด้านกองอำนวยการนะครับ
เดี๋ยว หาตะกร้าก่อนแป๊บหนึ่ง
อยู่นี่เราก็มีกาแฟนะครับบริการท่าน
อยู่ไหนวะ
ครูมีลังไหมคะลังเล็กๆอ่ะ
นะฮะ
จะไปหาที่ไหนยังนี่ก็ยังไม่มีเลยเหมือนกันนะจะเอาเหมือนกันเนี่ยอยากได้เหมือนกัน
แจ้ง กองอำนวยการได้ นะครับ ท่านไม่ต้องอาย
นี่ไงเสื้อเนี่ยเสื้อเนี่ยแล้วก็โกยไปเลย
นะฮะ พี่น้องยางเบิ่งโลกท่านมันบ่
โกยเสื้อไปเลยจ้า
ปานคนไหนว่าสั่นจะกินของมากด้วยครับ
เห็นไหมเนี่ยคนเยอะมากๆนะครับกดไลค์กดแชร์คุณนนท์ด้วยนะครับ
ท่านแจ้งผู้อำนวยการนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อตรงไหนดีวะ เดี๋ยวเดินมาแป๊บนึง
ครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่มาร่วม
โอ้แดดเยอะคนเยอะมาก
ทำบุญด้วยกันนะครับเนื่องในวัน
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
รับใบตาตั้งเจ้าคณะอำเภอเหล่าสุโก้
เดี๋ยวอันนี้
นะฮะ
สวัสดี สวัสดี600คนนะฮะ นี่ YouTube นู่นลอตเตอรี่ก็มีนะตรงนั้นน่ะ นี่ครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าราชการแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับที่ทยอยกันเข้ามานะครับผมนี่นะครับ ของกินจะต้องเยอะมากแน่นอนนะฮะ ดูนี่นะครับ กดไลค์กดแชร์คุณนนท์ด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนเลย <laughs> กดไลค์กดแชร์ <laughs> ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้างานเราก็จะต้องสแกนก่อนเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับนี่เพราะว่าคนเยอะมาก นี่นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้น <laughs> ดูตรงนู้นคุณแม่ผิด นี่นะฮะ คนเยอะอะเหมือนกันนะ มีตรงไหนที่เขาให้ไอ้นี่โอ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนเยอะมากเดี๋ยว อันนี้เขาอะไรอ่ะอันนี้เขาให้อะไรสวัสดี800คนนะคะ โอ้ยนุ่นเห็นไหมอันนี้น้ำส้ม อันนี้โรงทานน้ำส้มนะครับโรงทานน้ำส้ม นี่นะฮะ เป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านจริงๆนะวันนี้ หมู่บ้านสร้างถ่อนะครับเด็กบ้านสร้างนะคะที่ครูนนท์ลง YouTube นี่ก็คือนี่แหละครับบ้านสร้างถ่อนะครับ นี่ดูดิอุ้ย เดี๋ยว อันนี้ได้แล้วนะเดี๋ยวก็ไปเอามาอีก
บ้านนะจง
เดี๋ยวขอด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์กันได้นะฮะ ไอ เฮ้ยเอ้ยขอด้วย เดี๋ยวไปแย่งกับเขาก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ยของกินเยอะมาก ขอแย่งแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ย อุ้ย เดี๋ยว ขอหยิบบ้าง อันนี้หยิบนะคะไม่ใช่ไว้ ขนมอ่ะ โอ้โหคนเยอะจริง นี่นะฮะ คือคุณต้องมาเข้าแถวนะ โอ๊ยอยากได้สับปะรด <chuckles> พอดี คุณนนท์ได้มาแล้วนี่ เป็นไง ความสามารถได้แค่นี้ <chuckles> โอ้โฮ
ครับ ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เนตรนะครับเจ้าอาวาสวัดกองหลวงบ้านส้มถอนะฮะ
เดินหาแล้วเดินหาแล้วของกิน
ที่ท่านสนับสนุนนะครับเป็นนมเป็นเครื่องดื่มนะครับเป็นน้ำเปล่า
เดินหาของกินแล้ว
นะครับท่านเอามาช่วยทางวัดบ้านส้มถอนะมาช่วยทาง
อันนี้ทำอะไรคะ หมดแล้วเหรอ โอ้โฮ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ชยางกูนะครับจากวัด
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีครับ
โนนจาหอมนะครับท่านช่วยทั้ง
โอ้โฮ
ด้านปัจจัยนะครับแล้วก็
ข้าวผัดก็หมด อืม
เป็นพวกน้ำเปล่าพวกเครื่องดื่มนะฮะ
โอ้โฮ ขนาดนี่กี่โมงเองเนี่ย
โรงทานท่านก็ช่วยมาต้องขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะฮะ
เหรอ
สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาใหม่นะครับที่จะร่วมทำบุญนะครับบริจาคจตุปัจจัยก็เชิญที่กองอำนวยการนะครับ
นู่นเขาแอบไปตรงนู้นกันหมดแล้วเห็นไหมเขาไปทางฝั่งนู้นกันหมดแล้ว ฝั่งนี้คือหมดแล้วอะ แป๊บเดียวอะ
ช่วยกันนะครับพี่น้องเรานะครับโดยเฉพาะชาวตำบลพลเมือง
เออ เนี่ยได้เท่าเนี้ย ได้แค่เนี้ย
นะครับขอให้ท่านถือว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงไหนเขาแจกอีก จะ
เราเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะฮะ
ไปเอาอีกนะ
เราเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับดูแล
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
พี่น้องนะครับที่เดินทางมาร่วมโรงทานเราในวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ
นะฮะ
ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะฮะ
ถ้าท่านใดหิวนะครับที่มาใหม่เชิญเลยนะครับโรงทานนะครับ
ไลฟ์สดกันมา อุ๊ยร้อนอยู่
ท่านเดินเข้าไปสัมผัสนะครับอยาก ทานอะไรท่านทานนะครับถ้าจะทานข้าวมาแจ้งที่ผมนะครับ
นี่น้องๆนะครับก็พากันกิน โอ๊ยร้อนอ่ะ
ขอเชิญท่านกำนันนะครับจากเหล่าสุโกนะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะเป็นการ
ท่านกำนันชัยวัฒน์ใจเย็นนะครับ
รับพัดยศนะฮะ เป็นการรับพัดยศ
ต้องกล่าวขอบพระคุณอย่างมากนะฮะที่มาร่วมงานครับขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่
อันนี้ พระ แกชื่ออะไรนะที
ดูแลร่วมกัน่นะครับช่วยกันนะฮะ
แกจะรับพัดยศอะ พระ ชื่อพระแกชื่ออะไรนะ หลวงปู่วิ หลวงปู่วินี่คือเขานี่อะไรเขาได้รับยศอะไรนะ ยศอะไรนะ เจ้าคณะหรือว่าเป็นอะไรอะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคณะโรงทานนะฮะ
คณะเจ้าอำเภอ
ทุกๆคณะนะครับ
หรือว่า เจ้าคณะอำเภอก็คือเป็นนายอำเภอ
ถ้าพวกเดินทางมาใหม่ช่วยแจ้งด้วยนะครับ
แต่เป็นเจ้าคณะอำเภอแต่ว่าหมายถึงว่าเป็นพระเป็นเขาเรียกคือแบบพระอำเภอเป็นแต่ว่าเราไม่เรียกนายอำเภอไงแต่ว่าเป็นพระ เป็นหัวหน้าในอำเภอของพระอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะ ใช่ ก็ใหญ่นะงานนี้ใหญ่นะจริงๆแล้ว แต่จริงๆแล้วอะเขาจะต้องมีการฉลองอีกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือแค่รับเฉยๆอืม
ทีมงานทางพลเมืองนะครับอบตพลเมืองนะ นะครับช่วย
ก็เดี๋ยว
ดูแล
รอว่า
พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างตำบล
เขาจะฉลองกันไหมจริงๆว่าต้องฉลอง
นะฮะต่างหมู่บ้านเรา
บางที่ฉลอง 7 วันเลยนะ
นะฮะช่วยดูแลนะครับดูน้ำนะครับพวกกาแฟพวกฮอลเลี้ยง
7 วัน7 คืน นี่จะมี นี่แต่ว่านี่วันนี้เป็นการรับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฉลองนี่ก็จะน่าจะใหญ่ยิ่งใหญ่กว่านี้ แต่ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ต้องมีหมอลำซิ่งหรือไม่ก็หมอลำ ไม่ไอถ้าเกิดฉลองอาจจะต้องมีแน่นอนต้องมีมหรสพใช่ อันนี้อะไรอ่ะ แต่ก็เป็นนี่อยู่นะ
อ๋อลุงงาสวัสดีครับลุงงา
เขาเรียกนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อาจารย์
เป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านอยู่นะ จริง
ครับ
นะ
โอ้
เป็นหน้าเป็นตาหมู่บ้านอยู่นะเพราะว่าทั้งอำเภอมีท่านมีรูปเดียวมีท่านรูปเดียวใช่ไหม
นี่ ทีม รุ่นเดียวกันเนี่ยดิ สบตรุ่นเดียวกันนี่ ครับลุงงาหมุนสิงนะฮะ มาลูกมา
เนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่า บุญบารมี นี่นะฮะ ก็เลิศอยู่อันนี้ก็คือบรรยากาศ เดี๋ยวพอถึงเวลาที่เขาจะแบบว่า เขาเรียกว่า เดี๋ยวพอถึงเวลาที่ รับเสร็จหรือว่าเขาเรียกว่า ทำพิธีอะไรเงี้ยโรงทานทุกอย่างก็จะปิดเขาก็ยังไม่ให้ใช่ไหมต้องเสร็จกลางคืนเอ้ยต้องให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะได้อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่ได้อันนี้คุณนนท์ก็มาลงโรงทานเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้นี่ครับยังไม่ได้แจก ของคุณนนท์ก็มีอยู่อีกเป็นขนมปังแต่ว่ายังไม่แจกนู่นแหละแจกหลังจากนั้นแหละ
ครับพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
หลังจากพิธีเสร็จนะฮะ
ก็ นะถ้าหิวก็เชิญที่โรงทานนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานทั้งหมดนะฮะที่อยู่ ที่วัดนี้หมู่บ้านนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยว ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะนี่ก็คือบรรยากาศนะครับของการ ลงทานนะครับเดี๋ยวยังไงมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวนวลจะ เข้ามาไลฟ์สดให้ดูใหม่นะกันนะครับผมฝากด้วยละกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย